เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เบิ่งค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่ามันเก็บยากค่ะ มันอยู่ในอุ้มน้ำ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องอุ้ย แป๊บเดียวสิเต็มตาอีกแล้วค่ะ พี่น้องคะ อย่าปากด้วยค่ะยังสิให้พี่น้องเบิ่งเห็ดผึ้งขมหมู่บักใหญ่เลยค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่นี่ปื๊ดมันเกิดอยู่ทางในไหมค่ะ บักหลาย สวัสดีค่ะ พี่น้องวันนี้มาพ้อกันกับเย็นอีกแล้วนะคะพี่น้องมื้อนี้เย็นสิพาพี่น้องไปหาเห็ดป่ายูคากันนะคะพี่น้อง หรือว่าเห็ดขมนะคะพี่น้องเฮาสิได้หลายปานใดนะคะเฮาไปเบิ่งกันเลยค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้องอือเห็ดก็งามเลยค่ะ อืม นี่ค่ะพี่น้อง งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ เบิ่งค่ะ งามงามค่ะพี่น้อง อืม แต่ว่ามันเก็บยากค่ะ มันอยู่ในอุ้มน้ำ เก็บเลยแม่ เป็นจั่งซี้ล่ะเห็ดทางสิ เกิดแบบนี้เลยค่ะ มานี่มา <laughs> เบิ่งค่ะพี่น้อง บักหลาย เบิ่งค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม งามแฮงบ่ค่ะ แม่เก็บเลย มีแต่ดอกงามๆ นี่ค่ะพี่น้อง งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดไหม โอ้ย เบิ่งค่ะ ไปฝ่าๆค่ะพี่น้อง อัน มาหลายคนค่ะ บ่แม่นฝ่าวน้ำเห็ดเลยค่ะพี่น้อง อันเพิ่นสิบ่ถ่ากันนะคะพี่น้อง หลายค่ะค่ะพี่น้อง เบิ่งไปยาวๆเลยนะคะพี่น้องมันงามแฮง ยิ่งก็เว้าบ่เก่งนะคะ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะพี่น้อง หลายแฮงค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มันหก เบิ่งค่ะพี่น้อง โอ้ย งามแฮงค่ะพี่น้อง หลายแฮงหลายจนปากบ่ออกค่ะ พี่น้องเชื่อบ่ว่ามันหลายค่ะอีหลีค่ะ ปีเลยค่ะ หมู่เบิ่งไงเบิ่งค่ะพี่น้อง งามแฮงค่ะ เบิ่งค่ะ นี่ค่ะ งามบ่ค่ะพี่น้องอุ้ย แป๊บเดียวสิเต็มตาอีกแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม ดอกเห็ดไหมค่ะ ป๊าด อวบคัก สั่นแล้วค่ะพี่น้องบ่ทันได้กินข้าวสวยอยู่ <laughs> ป๊าดเบิ่งค่ะพี่น้อง เป็นไงค่ะแบบนี้ เป็นตาแกงแซ่บบ่ คันบ่เอานี่ปวกกะจ้อหมดแล้วค่ะเพื่อคืนเนี่ย เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะงามๆเลยเบิ่งค่ะดอกเป็นไง งามแฮงค่ะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม เออ หยุมเอาเลยค่ะ มันหลายหลายอะค่ะพี่น้อง ยังไม่ได้ถ่ายหมดสุดอกเลยค่ะ คันถ่ายหมดสุดอก อันยังสิถ่ายแต่หมู่งามๆนะคะ เบิ่งค่ะพี่น้อง งามงาม
ค่ะคลิปนี้ก็ สิปิดคลิปแล้วค่ะพี่น้องมันสิยาวโพดนะคะ เดี๋ยวพี่น้องสิเบื่อกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เย็นนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ